จ้ะ
ใหม่นะเอาใหม่ โอเค
ทำไม ตื่นเต้น
พี่เจี๊ยบตอนนี้ไม่กินมาร์กไอ้นี่นะกลูต้าเลมอน มาร์กทุกคืนเลยหน้าจะนวลแต่ว่าหน้าพี่เจี๊ยบเมื่อกี้วันเนี้ยที่ที่
นะคะ
after กันพี่ไม่เห็นแบบหน้าพี่เจี๊ยบมันนวลขึ้นมากเลยอ่ะ มันนวลผ่อง เออผ่อง ผ่องขาวพี่เจี๊ยบ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตรงที่มันเป็นเหมือนเป็นเป็นสิวผดเราเนาะผดเรา
เออเออเออเป็นไง
มันจะเออมันจะมันก็จะลดลงอยู่นะผดเป็นผดว่าจะเป็นผดที่ไปช่วงช่วงเนี้ยช่วงคางเราลงมาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นผดแต่อันนี้ก็คือมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วเวลาล้างหน้าเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วมันก็เป็นลื่นๆเลย แต่เวลาพี่ทาครีมพี่ทาครีมพี่รู้สึกว่ามันเข้ามันเข้าไปในไปในหน้าเราอะเยอะมากคือมันกับว่า
อ๋อ
คือแล้วเวลาเราใส่แป้งพับอะค่ะพับ
อืม
พับแต่งหน้าปกตินะแล้วก็ปป ปกติแล้วระหว่างวันเย็นมานะพี่จะสังเกตว่าแป้งมันก็จะเป็นคราบ
อืม
แป้งแป้งพับเราอะค่ะ มันจะเป็นคราบ เหมือนตอนสมมติว่าตอนเรายิ้มอย่างเงี้ยเรายิ้ม
เออ
คือตึงกาที่ใช่ไหม แล้วมันก็จะเห็นเป็นรอยเป็นคราบแป้ง แล้วคนหน้าผากพี่เหมือนกันที่สังเกตเลยเหมือนแป้งมันไม่เข้าหน้า
อืม
แต่ก่อนนะคะ
เออ เออเออเออ
อืมแป้งมันไม่เข้าหน้าแต่นี้รู้สึกว่าทาพอเอาพับเข้าแป้งพับ เนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามันเข้าหน้าเราตกเย็นมามันก็ไม่เป็นคราบ เหงื่อออกมันก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคมันไม่เป็นรอยคราบคราบแป้ง
เออ
ระหว่างวัน
เลิศ พี่พี่เจี๊ยบ
เออ
ทำทำอาทิตย์หนึ่งกี่วัน มาร์คกูต้า
ประมาณสามวัน สามวันค่ะประมาณสามวัน
สามวันต่อสัปดาห์เนาะอืม
สามวัน ประมาณสามถึงสี่วันประมาณนั้นนะคะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบได้ถ่ายหน้า
ใช่
before ไว้ก่อนอยู่ใช่ไหมคะ
พี่ไม่ได้ถ่ายว่ะ
เออเดี๋ยวมีเป็นคนให้รู้สึกว่าได้ถ่ายพี่เจี๊ยบวันแรกๆอยู่
ใช่วันนั้นแหละที่ที่ที่ว่าเราที่ว่าเราเจอกันวันนั้นที่เราไปลองบ้านกุ้งเออ
แต่พี่เจี๊ยบทำอืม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 
นั่นแหละ เออเมื่อกี้ถ่ายไปอยู่พี่ว่าจะถามอยู่ว่า
เออ
<laughs> ยังอยู่ไหม
เออเมื่อกี้เก็บไว้ให้
เพราะว่าตอนนั้นก็คือก็คือหน้าหน้าที่ยังไม่ได้ทาหน้าสดเลยตอนนั้นก็คือไม่ได้ทาครีมทาอะไร
อืมอืม
อืม
ใช่แต่หน้าพี่เจี๊ยบนวล
เออ
หน้านวลแบบมันมันเป็นแบบนวลนวลนวลนีออนป่าวะไม่รู้มันเป็นนวลแบบนวลนวลขาวขึ้นอ่ะขาวนวลผ่องขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออแล้วก็พี่สังเกตตอนที่พี่ไปส่องกระจกเนาะ แล้วแบบส่องดูแล้วรู้สึกว่าพอทาแป้งปุ๊บมันก็เหมือนกับมันเข้าหน้าไปเลยกับแป้งคือมันมันแนบไปกับผิวเราเลยนะ
อืมอืม
ขนาดว่าเราเหงื่อออกนะพูดถึงเราอะ
อ่าฮะค่ะค่ะ
มันก็มันไม่เป็นคราบจริงๆมันไม่เป็นคราบแป้งพับเลย อืมขนาดขนาดหน้าร้อนนี่นี่หน้าร้อนอันนี้ช่วงหน้าช่วงหน้าร้อนพี่จะเป็นว่าเวลาใส่พี่ใส่แป้งพับอะ
อืม
สักหน่อยละมันเป็นคราบ มันก็จะ คราบแป้งค่ะมันก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นก้อนๆนิดนึงอ่ะเป็นคราบเป็นคราบที่เราแบบว่าเออเหมือนแป้งมันไม่ติดหน้าพูดถึงเออเหมือนแป้งมันไม่ติดหน้าเหมือนมันไม่อยู่กับหน้าเราเหมือนมันก็ค่อยๆหลุดหลุดออกประมาณนั้นอ่ะเออ
อืม อืมอืม เออ โอ้ดีใจพี่เจี๊ยบเจอความดีงามของกลูต้าเลมอนแล้วสุดยอด
เออ เออก็ก็นั่นแหละพี่ก็เลยสังเกตเออมันก็มันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอยู่นะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเพราะว่าตั้งแต่จากการที่เราแต่งหน้าบ่อยๆเราแป้งพับปกติมันก็ไม่ค่อยติดหน้าเราส่วนก็ส่วนมากนะที่สังเกตที่ขี้ชายเออ เหมือนมันเข้าหน้าประมาณนี้ค่ะมันมันอยู่ต่อหน้าเราแบบ
ใช่
เออแป้งมันก็ไม่หลุดนะเหมือนมัน อยู่อยู่เอาอยู่คือเราไม่ได้ตกบ่อย
เอาอยู่ อืม
ใช่
ใช่
ประมาณนั้นอืม
เออของของมิกกี้มาร์คกลูต้าเลมอนอย่างเงี้ยมันจะช่วยเราดูดสารพิษบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาดหรือไปเจอมลภาวะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
แล้วยิ่งถ้าถ้ามาร์คกลูต้า
ผดพี่ก็หายนะผดผดผดพี่ก็เริ่มหายตรงช่วงใช่ผดผด
พี่ก็หายเหรอ อ๋อ
ช่วงคางช่วงอะไรก็เริ่มหายเริ่มลดลงนิดหน่อยิ
โอ้ยเล ศ ไฮโซมากโอ้พบความดีงามสุดยอดเลยค่ะ
ลดนิดนึงลดนิดนึง
กดไลค์ก่อน
ลดนิดนึงเพราะไม่ได้มาทุกวันไม่ได้มาทุกวัน
ลองลองลองสูตรลองมาทุกวันดูจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบ เลิศไหมแต่ทำที่สามถึงสี่วันเมื่อกี้ถือว่า happy แล้วเยี่ยมเยี่ยมเลย
อืมประมาณนี้แหละสามสี่วัน
เออแล้วพี่พี่เจี๊ยบได้ลองนี่ไอ้โรออนโรออนเขาที่ใช้มาค้นพบว่ามันยังไงบ้างโรออนสูตรคอลลาเจน
โลออนโลออน รู้สึกว่ามันแห้งเร็ว
อืม อืม
มันแห้งเร็วแล้วเวลาแบบว่า ปกติอ่ะมันจะเหงื่อออกเนาะมันก็รู้สึกว่ามันก็เอือ เหงื่อออกน้อยลงแล้วก็รู้สึกว่ามันก็นุ่มอ่ะพูดถึงเนาะตรงรักแร้เรามันจะนุ่ม
อืม เหรอโอ้เลิศ
อืมใช่มันก็นุ่มอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเออ พี่ชอบที่ว่ามันแห้งเร็ว แล้วมันก็ไม่เป็นคราบ
อืม
แต่ว่าพี่ต้องลองดูก่อนว่าพี่ใส่เสื้อขาวตัวนี้นานแล้วไงแต่ว่าถ้าเป็นแบบเสื้อตัวอื่นอ่ะพี่ยังไม่ได้ลองใช่ใช่
ใหม่ ลองพี่แนะนำให้พี่เจี๊ยบลอง ลองลองเลยจุดจุดเนี้ยว่ามันไม่ทำให้เสื้อ
อืม
ขาวหมองหรือเป็นเหลืองอะไรเงี้ย สบายใจ
อืม ใช่
แล้วแล้วแล้วไอ้ตัว เอ้ยที่ชอบที่พี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังว่า พอพี่เจี๊ยบใช้ยาสีฟัน ifresh แล้วอ่ะกับ กับ กับของพี่เจี๊ยบ
อืม
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบค้นพบว่าไงเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่า มันลดกลิ่นปากน้อยลงแล้วก็ รู้สึกมันเป็นสะอาดเป็นสะอาดสะอาดไปเลยแล้วก็ในส่วนของ น้ำลายแล้วเนาะพูดถึงว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียเยอะใช่ไหมคะ พูดถึงว่าเออมันก็รู้สึก โอเคลงถ้าถ้าเราใช้ควบคู่กับตัวที่มันเป็นน้ำยาบ้วนปาก
เออ
มันก็น่าจะ work เนาะพูดถึงแล้ว
เลิศ ไปจัด จัดเต็ม steam เลย ยาสีฟันเสร็จแล้วไปจัด
นั่นแหละคิดว่ามันน่าจะ work ใช่มันก็ดูมันก็ดูรู้สึกว่า ความรู้สึกพอเราตื่นเช้ามาอย่างนี้ใช่ไหม กลิ่นเราจะได้กลิ่นน้ำลายเราเหมือนกับว่าบางครั้งอาจจะมีกลิ่นบ้างเนาะพูดถึงเวลาตื่นเช้ามาแต่จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีกลิ่น
อะไร
กลิ่นนะคะ
อ๋อ
เออกลิ่นมันจะน้อยลงประมาณนั้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็คืออาจตื่นเช้ามาอาจจะมีกลิ่นกลิ่นบ้างนิดหน่อย
อืมอืม
อันนี้มันก็กลิ่นมันลดลงลดลงเพราะว่าใช้ยาสีฟันนี่แหละเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็น้ำลายมันก็อาจน้ำลายก็น้อยลงนะนะพูดถึงแล้ว
อืม
อืมน้ำลายก็น้อยลงด้วย
เยี่ยม
ถ้าใช้ควบคู่กันยาสีฟันกับยาบ้วนปากก็น่าน่าจะโอเค <laughs> น่าจะโอเค
เลิศ ว่าเลิศอ่ะ เลิศเลยอ่ะครบเต็ม
เออ
steam เลยจริงอืมแล้วแล้วแล้วของคุณพ่อใช้คุณพ่อว่าไงพ่อป๋าว่าไง
อืม อืม พ่อชอบ
เออพ่อชอบ
ป้าป๋าบอกว่าไม่ค่อย <laughs> ป้าป๋าบอกว่าไม่ค่อยมีน้ำลายมันน้อยลงป้าป๋าบอกรู้สึกประมาณนั้นอืมป้าป้าป๋ารู้สึกเออสะอาดอะไร
เออ โอ้ อ๋อแบบ
เออก็ให้ป้าป๋าลองก่อนอันดับแรกผู้ทดลอง
เออให้พ่อป๋าลองกับพี่จะค่อยลอง
ใช่ใช่ก็คือก็คือแกคือพี่ซื้อมาให้ทุกยี่ห้อก่อนหน้านั้นพี่ก็ซื้อแบบสมุนไพรไปให้แกแต่ว่าพูดถึงว่าตัวนั้นมันก็ก็มันก็ถือว่าดีนะแต่ว่ามันอาจจะมีส่วนที่ว่ามันอาจจะแสบปากเพราะว่า
เออ อืม
มันเป็นสมุนไพรที่เข้มข้นที่เคยซื้อให้แกใช้ตอนนั้นค่ะ
เออ
ว่าเป็นของน้องว่าตอนนั้นซื้อจะซื้อแบบเออน้องเขาเขาขายนะก็เลยลองมาให้แกดูตอนนั้นว่าแกปวดฟัน
อืม เออเออ
ช่วงหนึ่งแต่อืมใช่ แต่มันจะเป็นอะไรที่มันเข้มข้นแต่มันก็ต้องใช้น้อยมากเพราะพี่เคยใช้แล้วพี่แสบปาก
อ๋อพี่แสบ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าพี่เพราะเพราะเป็นเพราะว่าเราจัดฟันแต่ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นเราก็ใช้ยาเพราะว่าคือหมอก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าเราใส่เหล็กดัดฟันเนาะมันก็จะเป็นเป็นสมุนไพรเข้มข้นมากประมาณนั้น
อืม อืม อืมอืม
มันจะพอตกคือใช้แต่แบบแสบปากตัวนั้นก็มีความรู้สึกมันก็แสบจริงแต่ต้องใช้น้อยมาก
เออเออโอ้สุดยอด
อืมตัวนั้นที่จะใช้
พอมาเจอคุณพ่อพ่อบอกว่า
อืม
happy น้ำลายน้อยลง
เออเอออันนี้จะทดลองให้พ่อก่อนเพราะพ่อเป็นคนทดลองเป็นทดลองให้ลูกก่อน
เอ อผลปรากฏว่าพ่อชอบ happy เลย
ชอบแกก็เออให้แกทดลองนั่นแหละแกแกชอบแกชอบทดลองนะ
เออเออ
ก็คือแกพ่อพ่อก็ชอบทดลองนั่นแหละก็ลองให้แกใช้ดูแกก็ชอบแหละแกชอบแปรงฟันพ่อพี่กินอาหารหลังอาหารแกก็แปรง
อืม
เช้าตอนเช้าแกกินอาหารเสร็จก็แปรงนะตอนเที่ยงแกกินอาหารเสร็จแกก็แปรง
อืม
แกแปรงเช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ
ไป เลิศ
อืม
happy มาก
เออ
ตามนั้นเลยสุดยอด
เออ
happy พี่เจี๊ยบเจอความดีงามของสินค้ามี happy สุดๆโอเคเดี๋ยว
เออเดี๋ยวจะค่อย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 ๆดูไปเรื่อยถ้าควบคู่กับน้ำยามะปรางแล้วจะโอเค
ตอนนั้นมิกกี้
ก็จะค่อยลองทดลองซะ
confirm เลยอะชอบมากเลยถ้าไซส์สองอย่างนี้รวมกันโอเคเลิศมากค่ะพี่เจี๊ยบ
เออ อืม